ครับ วันนี้ เรามาเริ่มเข้ากับสู่การเรียนบทที่สองนะครับ วิชาการพัฒนาอาชีพให้มีความ มั่นคงนะครับ บทที่สอง การจัดทำแผนพัฒนาการตลาดนะครับ โดย ผู้สอนคือนายวีรยุทธ ทับสมบัติ ครูสกล สกลระดับอำเภอโนนสะอาดนะครับ บทที่สองเรื่องที่หนึ่งนะครับ การกำหนดทิศทางการตลาด เป้าหมาย กลยุทธ์ ในการพัฒนาอาชีพ เราจะกำหนดเป้าหมายไปในทางทิศใด เราจะ มาทำความรู้จักกันนะครับ ข้อที่หนึ่งทิศทาง ธุรกิจ ทิศทางธุรกิจ จะต้องมีคล้ายๆเหมือนว่าวิสัยทัศน์ พันธกิจ สอง การกำหนดเป้าหมายนะครับ เป้าหมาย เราก็ต้องมีกลยุทธ์ กลยุทธ์อย่างไรบ้าง ก็มีเช่น การตลาด การผลิต และ การนำไปส่ง หรือระยะการเดินทางที่นำสินค้าไปส่ง สาม แผน แผนก็คือแผนกลยุทธ์ก็คือแผนการตลาด แผนการนำส่งแผนอะไรต่างๆ ที่เราเรียนกันมา ครับ เรื่องที่หนึ่ง การกำหนดทิศทางการตลาดเป้าหมายกลยุทธ์การพัฒนาอาชีพนะครับ ทำให้มองเห็นว่าการกำหนดทิศทางกลยุทธ์ การขยายอาชีพ มันจะประกอบด้วยอะไรบ้าง ที่เช่น หนึ่ง การคิด เขียนทิศทางธุรกิจ ประกอบด้วยวิสัยทัศน์ ที่ต้องการให้เกิด อย่างมีความพอดีและพันธกิจสำคัญ ที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ข้อที่สอง การคิดเขียนกลยุทธ์หรือวิธีสร้าง การสร้าง ความสำเร็จตามพันธกิจ ซึ่งจะมีเป้าหมายอย่างชัดเจน ข้อที่สาม การคิด เขียนแผนกลยุทธ์ด้วยการนำเป้าหมาย กลยุทธ์มาวิเคราะห์ให้มองเห็นตัวบ่งชี้ ความสำเร็จ ปัจจัยนำเข้า ที่สำคัญและกิจกรรมที่จำเป็นต้องทำ เป็นแผนทิศทางไปสู่ความสำเร็จ ของการดำเนินธุรกิจ รายละเอียดการดำเนินงานนะครับ หนึ่ง การกำหนดทิศทางธุรกิจ เป็นการคิดให้มองเห็นอนาคตของการขยายอาชีพให้มีความพอดี จะต้องกำหนดให้ได้ว่าในช่วงระยะข้างหน้าควรจะทำไปถึงไหนอย่างไร ซึ่งประกอบด้วยข้อความวิสัยทัศน์ว่าจะไปถึงไหน และข้อความพันธกิจว่าจะไปอย่างไร โดยมีวิธีการคิดและการเขียนดังนี้ อันนี้เป็นข้อข้อเสนอหรือข้อออกแบบนะครับ ครับ ข้อที่หนึ่ง การเขียนข้อความวิสัยทัศน์ การขยายอาชีพ มีลักษณะโครงสร้างการเขียนที่ประกอบด้วย ช่วงระยะเวลาที่เราไปสุดทางของการขยายอาชีพ ในช่วงนี้จะเป็นระยะเวลา ก็คิดก็กี่ปี ปศอะไรบ้าง ความคิดเป้าหมายลักษณะความสำเร็จที่เราจะไปถึงอย่างมีความพอดี ท้าทาย ความสามารถของเราคืออะไร ตัวอย่างก็คือ เช่น การทำไร่ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยกตัวอย่างนะครับ ไล่ทุนเหนื่อยผลิตผักสดผลไม้เกษตรอินทรีย์เข้าสู่ตลาดคุณภาพของประเทศเราจะส่งออกไปต่อภายต่างประเทศยังไง เช่นส่งไปประเทศสิงคโปร์ที่มีปลายทางที่เราคิดไว้ ตามวิสัยทัศน์ตัวอย่างข้างต้นสามารถจำแนกให้มองเห็นได้ว่าโครงสร้างการเขียนได้ดังนี้ ความคิดลักษณะความสำเร็จจะไปถึงอย่างมีความพอดีและท้าทาย คือไร้ต้นทุนการผลิตผักสดผลไม้เกษตรอินทรีย์เข้าสู่ตลาดคุณภาพของประเทศสิงคโปร์ได้ จึงอาจก็ทำการกำหนดวิสัยทัศน์ไม่ให้เป็นการกำหนดเพื่อความน่าสนใจ แต่เป็นการกำหนดให้มีทิศทางของธุรกิจที่เราจะต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ไปให้ถึงได้การเขียนพันธกิจ การเขียนข้อความพันธกิจ เป็นการดำเนินต่อเนื่องจากการกำหนดวิสัยทัศน์ว่าเราจะต้องมีภารกิจที่สำคัญอะไรบ้าง ที่เราทำให้การขยายอาชีพบรรลุผลสำเร็จได้ตามวิสัยทัศน์ โดยมีแนวโน้มทาง ความคิดและเขียนอย่างไร ยกตัวอย่างนะครับ เช่น การวิเคราะห์ว่า หากจะให้เกิดความสำเร็จตามวิสัยทัศน์จะต้องมีพันธกิจอะไรบ้าง ในทางธุรกิจมีภาระที่สำคัญ สี่ ประการคือ ภารกิจด้านทุนดำเนินการ ภารกิจด้านลูกค้า ภารกิจด้านผลผลิต ภารกิจด้านการเรียนรู้พัฒนาตนเองและองค์กร ดังนั้น การดำเนินการขยายอาชีพอาจใช้พันธกิจทั้งสี่กรณี คิดเขียนและใส่ใส่ใจให้ถึงความสำเร็จได้ การเขียนพันธกิจมีองค์ประกอบร่วมสามด้านคือ ภารกิจ ภาระสำคัญที่กระทบต่อความสำเร็จ การบอกเหตุผลหรือจุดประสงค์ บอกวิธีดำเนินการที่สำคัญและส่งผลต่อความสำเร็จจริง สอง การกำหนดกลุ่มเป้าหมายการตลาด เป้าหมายการตลาดเพื่อการขยายอาชีพเป็นอย่างไร เราจะมารับรู้กันไปด้วยกัน คือการบอกให้ทราบว่าสถานประกอบการนั้นสามารถทำอะไรได้ภายในระยะเวลาเท่าไร ซึ่งอาจจะกำหนดไว้เป็นระยะสั้นหรือระยะยาว สามปีหรือห้าปีก็ได้ การกำหนดเป้าหมายของการขยายอาชีพต้องมีความชัดเจน สามารถและประเมินผลได้ การกำหนดเป้าหมายหากสามารถเว้นจำนวนตัวเลขได้ก็ยิ่งดี เพราะจะทำให้ความชัดเจนและจะส่งผลในแนวทางการปฏิบัติได้ดียิ่งขึ้น สาม การนำกลยุทธ์ การนำกลยุทธ์ให้บรรลุตามวิสัยทัศน์ต้องมีแนวทางปฏิบัติสู่ความสำเร็จและชนะเราเรียกว่ากลยุทธ์ ดังนั้น การกำหนดความสำเร็จการของการขยายอาชีพสู่ความสำเร็จ จึงกำหนดกลยุทธ์จากการกำหนดสี่ด้านตามแนวความคิดดังนี้ ต่อไปจะเป็นเรื่องที่สอง การวิเคราะห์กลยุทธ์สู่เป้าหมาย การวิเคราะห์กลยุทธ์โดยใช้ สวอต เป็นการวิเคราะห์สำรวจสภาพขององค์กรเพื่อนำมาสังเคราะห์ระหว่างองค์กร มีปัจจัยภายในและภายนอก ที่มีผลต่อการดำเนินงานขององค์กร ปัจจัยภายในคือ สิ่งที่เราควรควบคุมไว้ ได้แก่ จุดอ่อน จุดแข็ง ปัจจัยภายนอกคือสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ได้แก่อุปสรรคและโอกาส ความเป็นไปได้ในทางการเงิน ทางการตลาด ทางการการผลิต และเทคนิค เทคโนโลยี แนวทางในการกำหนดกลยุทธ์ คือลงทุนต่ำที่สุด มีความเป็นไปได้ในทางการเงิน ทำในสิ่งที่ทำได้ดี มีความเป็นไปได้ในการผลิต จำแนกค่อยๆเพิ่มไปสู่จำนวนมาก และเป็นธุรกิจที่สามารถทำได้ในระยะยาว ซึ่งมีความเป็นไปได้ในทางการดูความสำเร็จในการแข่งขัน อาจจะพิจารณาจากอะไรที่เราทำได้ดีที่สุดเมื่อเทียบกับผู้อื่น และมองแง่มุมที่เรามีการวิเคราะห์กลยุทธ์โดยใช้เป็นแผนภาพรวมของการขยายตลาดเป็นเครื่องมือควบคุม การจัดการการตลาดที่ประกอบด้วยเหตุผลที่จะทำให้การขยายอาชีพสำเร็จกับองค์ประกอบของกลยุทธ์ บรรจุเงื่อนไข ความสำเร็จไว้สำหรับจัดทำแผนปฏิบัติการและควบคุมคุณภาพ ซึ่งมาจากองค์ประกอบดังต่อไปนี้ หนึ่ง ด้าน สองจุดหนึ่ง องค์ประกอบด้านเหตุผลสู่ความสำเร็จของการขยายตลาดประกอบด้วย หนึ่ง ด้านการลงทุน สอง ด้านลูกค้า สาม ด้านผลผลิต สี่ ด้านการเรียนรู้พัฒนาตนเอง สองจุดสอง องค์ประกอบ ประกอบด้วย การควบคุม เชิงกลยุทธ์ ประกอบด้วย หนึ่ง เป้าหมายกลยุทธ์ สอง ตัวบ่งชี้ความสำเร็จ สาม ปัจจัยนำเข้าดำเนินงาน สี่ กิจกรรมโครงการที่ต้องทำการเขียนแผนกลยุทธ์ ทั้งหมดของการบรรจุอยู่ในเอกสารหน้าเดียวเพื่อให้มองเห็นความสัมพันธ์ร่วมขององค์ประกอบจะทำให้มองเห็นสาเหตุที่เป็นสาเหตุเป็นผลต่อความสำเร็จ เรื่องที่สาม การกำหนดกิจกรรมและแผนการพัฒนาการตลาด สามจุดหนึ่ง การกำหนดกิจกรรมเพื่อพัฒนาการตลาด เป็นกิจกรรมทางการตลาดที่เริ่มตั้งแต่การวางแผนไปสู่การตลาด มีลักษณะที่เหมาะสมและสอดคล้องกับความต้องการของลูกค้า องค์ประกอบของตลาดประกอบด้วยผลิตภัณฑ์ ราคา และการจำหน่าย การตลาดมีความสำคัญ มีผลต่อการบรรลุเป้าหมาย สุดท้ายของการดำเนินธุรกิจ ธุรกิจต้องเริ่มด้วยการศึกษา ความต้องการของลูกค้ากลยุทธ์ทางการตลาดนั้นมีอยู่มาก แต่เป็นพื้นฐานที่สุดก็คือ การใช้ สี่ พี คือโปรเจกต์ สินค้า พีค ราคา เพจสถานที่ โปรโมชั่น คือการส่งเสริมการขาย ถ้าโปรโมชั่นที่ดีก็จะส่งผลต่อการขาย การโปรโมท การขายสินค้าต่อตลาด เพื่อจะดำเนินงานการเพื่อพัฒนาการตลาดได้เพิ่มขึ้น คือ หนึ่ง กิจกรรมด้านสินค้าต้องพัฒนาให้ตรงกับความต้องการของลูกค้า สอง กิจกรรมด้านราคา ผู้ผลิตก็ต้องกำหนดราคาที่เหมาะสมกับการกำลังซื้อของผู้บริโภคและเหมาะสมกับคุณภาพของสินค้า สาม กิจกรรมด้านสถานที่ต้องคิดว่าจะส่งมอบสินค้ากับผู้บริโภคได้อย่างไร หรือต่อต้องมีการปรับสถานที่ขายหรือทำเลที่ตั้งการขายสินค้าอย่างไร ด้านการส่งเสริมการขายสินค้าจะใช้จะใช้วิธีการการขายสินค้า การรู้จักสินค้าของเราอย่างไร ก็คือการโปรโมทสินค้าทำให้สินค้าเราเป็นที่น่าสนใจในการตลาด สามจุดสอง การวางแผนพัฒนาการตลาด เป็นกระบวนการพัฒนาการตลาดของสินค้า หรือบริการให้ยอดขายคงอยู่หรือมากขึ้นกว่าเดิม การกำหนดกลยุทธ์ที่มีความเป็นไปได้ แต่ละกลยุทธ์จะต้องกำหนดกิจกรรมและจัดทำแผนพัฒนาการตลาด กระบวนการวางแผนพัฒนาการตลาด ที่ผู้ผลิตต้องนำกิจกรรมต่างๆมาวางแผนเพื่อพัฒนาตลาด เพื่อนำไปสู่การปฏิบัติ มีดังนี้ หนึ่ง กำหนดทิศทางการพัฒนาการตลาด วิสัยทัศน์ พันธกิจ สอง กำหนดเป้าหมายการตลาด สาม กำหนดกลยุทธ์สู่เป้าหมาย สี่ วิเคราะห์กลยุทธ์ ห้า ดำเนินการโดยการโฆษณา การประชาสัมพันธ์ การทำฐานข้อมูล ลูกค้าส่งเสริมการขาย การกระจายสินค้าอื่นๆ
กลับบ้านกันครับ
บทที่สาม การจัดทำแผนพัฒนาการผลิตหรือการบริการ เรื่องที่หนึ่ง การกำหนดคุณภาพผลผลิตหรือบริการ หนึ่งจุดหนึ่ง การกำหนดคุณภาพผลผลิต กำหนดขึ้นตามการใช้งาน หรือตามความคาดหวังของผู้กำหนด แบ่งเป็นสองลักษณะ ดังนี้ คุณภาพตามหน้าที่หมายถึงประสิทธิภาพการทำงาน ความเหมาะสมในการใช้งาน ความทนทานคุณภาพและลักษณะภายนอกหมายถึงรูปร่างสวยงาม เรียบร้อยเหมาะสมกับการใช้งาน โครงสร้างแข็งแกร่ง วัตถุประสงค์ การเข้าค่าย หนึ่งจุดสอง ขั้นตอนการกำหนดคุณภาพ การกำหนดคุณภาพสินค้าและบริการมีขั้นตอนดำเนินการ สาม ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง การศึกษาความต้องการของผู้ใช้สินค้าและบริการ อย่างกว้างขวาง และ ครอบคลุม ซื้อหรือผู้ใช้บริการที่มี ความหลากหลาย สอง การออกแบบหรือการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ให้สอดคล้องกับความต้องการ ที่ศึกษามา สาม การจัดระบบการผลิตและควบคุมระบบการผลิตให้ได้ผลผลิตที่มีคุณภาพ หนึ่งจุดสาม การกำหนดคุณภาพการบริการหรือการให้ความช่วยเหลือหรือการดำเนิน การเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น การบริการที่ดี ผู้รับบริการจะได้ รับความประทับใจและชื่นชมองค์กรคุณภาพของการบริการมีปัจจัยที่บ่งชี้คุณภาพของการบริการดังนี้ หนึ่ง สามารถจับต้องได้ ควรสร้างหลักฐานให้เห็นชัดเจนว่าบริการนั้นมีคุณภาพ เช่น อาคารสถานที่ วัสดุอุปกรณ์ เครื่องอำนวยความสะดวก และบุคลากร สอง น่าเชื่อถือ ซึ่งเป็นความถูกต้องในการคิดค่าบริการเพื่อให้ลูกค้าเกิด ความเชื่อถือ สาม มีความรู้ผู้ให้บริการ ที่มีคุณภาพต้องเป็นผู้มีความรู้ในเรื่องนั้น เพื่อความมั่นใจของลูกค้า สี่ มีความรับผิดชอบ ผู้ให้บริการจะต้องรับผิดชอบต่องานและคำสัญญาที่ให้ไว้กับลูกค้า ผู้ให้บริการจะต้องมีความกระตือรือร้นและเต็มไป เต็มใจช่วยเหลือโดยไม่รังเกียจ เรื่องที่สอง การวิเคราะห์ทุนปัจจัยการผลิตหรือการบริการ การวิเคราะห์ทุนเป็นปัจจัยการผลิตที่มีความสำเร็จ ความจำเป็น ต่อการพัฒนาอาชีพ ที่จะส่งผลต่อความมั่นคงของอาชีพ ถ้ารู้จักใช้ทุนอย่างเหมาะสม ทุนหมายถึง เงินลงทุนในการดำเนินงานธุรกิจผลิตหรือบริการ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการประกอบอาชีพ ปัจจัยการผลิตหรือการบริการหมายถึง ทุกสิ่งทุกอย่าง ที่ต้องนำมาใช้ ในกระบวนการการผลิตหรือการบริการแต่ละชนิด จะมีความต้องการใช้ปัจจัยการผลิตต่างๆ นักเศรษฐศาสตร์ได้จัดกลุ่มปัจจัยการผลิตหลักๆไว้สี่ อย่างคือ ที่ดิน แรงงาน ทุน และการประกอบการ ต้นทุน การประกอบการหมายถึงทุนในการดำเนินกิจการแบ่งได้สองประเภท ดังนี้ หนึ่ง ทุนคงที่ คือ การจัดหาทุนเพื่อใช้ในการจัดหาสินทรัพย์ถาวรซึ่งมีสองลักษณะได้แก่ หนึ่ง ทุนคงที่ที่เป็นเงินสดได้แก่ เงินที่ต้องจ่ายเป็นค่าดอกเบี้ยเงินกู้ เพื่อนำมาใช้ในการดำเนิน ธุรกิจ สอง ทุนคงที่ที่ไม่เป็นเงินสดได้แก่พื้นที่อาคารสถานที่โรงเรือน ค่าเสื่อมเครื่องจักรสินทรัพย์หมุนเวียนซึ่งมีสองลักษณะได้แก่ หนึ่ง ทุนหมุนเวียนที่เป็นเงินสด ได้แก่ค่าวัสดุอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ ทั้งในกลุ่มผลิตผลและกลุ่มบริการ ค่าจ้างแรงงานในการผลิตหรือบริการค่าเช่าที่ดินสถานที่ใน การประกอบธุรกิจหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆ ทุนหมุนเวียนที่ไม่เป็นเงินสดได้แก่ค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ค่าเสียหายโอกาสในที่ดินในการดำเนินงานธุรกิจหรือการประกอบกิจการอาชีพการบริหารเงินทุนหรือด้านการ บริหารเป็นสิ่งสำคัญที่ผู้ประกอบ การต้องให้ความสำคัญอย่างมากเพราะมีผลต่อความสำเร็จของอาชีพว่าจะก้าวหน้าหรือล้มเหลวดังนั้น การใช้ทุนแต่ละชนิด ต้องผ่านการ วิเคราะห์ว่าต้องใช้ ชนิดใดคุณภาพอย่างไรหรือประมาณเท่าไหร่ จึงจะเหมาะสม เรื่องที่สามการกำหนดเป้าหมายการผลิตหรือการบริการ เป้าหมายการผลิตหรือการบริการคือสิ่งที่ผู้ประกอบการ อาชีพ ต้องการมุ่งไปให้ถึง เกิดผลตามที่ต้องการด้วยวิธีการต่างๆซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ปริมาณ ที่ต้องผลิตหรือบริการ ปัจจัยที่ส่งผลให้ประสบผลสำเร็จในการผลิต หรือประกอบการ ดังนี้ หนึ่ง การกำหนดกลุ่มลูกค้าเป้าหมายให้ชัดเจน สอง การเสริมสร้างส่วนผสมทางการตลาดได้อย่างลงตัว สาม การคำนึงถึงสภาวะแวดล้อมที่ควบคุมไม่ได้ และสามารถตอบคำถามต่อไปให้ได้ทุกข้อ ต่อเรื่องที่สาม การกำหนดเป้าหมายการผลิตหรือการบริการ หนึ่ง ในส่วนของลูกค้าสามารถตอบได้ว่าใครคือกลุ่มลูกค้าเป้าหมายสำหรับผลผลิตที่ผลิตเป็นหรือการบริการลูกค้าเป้าหมายดังกล่าวอยู่ ณ ที่ใดปัจจุบันซื้อผลผลิตหรือการบริการจากที่ใด ซื้อบ่อยแค่ไหน อะไรเป็นสิ่งที่จูงใจให้ลูกค้าตัดสินใจใช้บริการ ทำให้ลูกค้าถึงได้ใช้ผลผลิตหรือบริการของเรา ลูกค้าเหล่านั้นชอบหรือไม่ชอบผลผลิตหรือบริการอะไรที่เรามีอยู่บ้าง สอง ในส่วนของผลผลิตหรือการบริการสามารถตอบได้ว่าลูกค้าต้องการผลผลิตหรือบริการอะไรลูกค้าอยากจะให้ผลผลิตหรือบริการเวลาใด เฉพาะการบริการควรตั้งชื่อว่าอะไรเพื่อเป็นสิ่งดึงดูดใจได้มากที่สุด นอกจากนี้ผู้ประกอบการต้องคำนึงและพิจารณาถึงความเป็นไปได้และองค์ประกอบสำคัญด้านอื่นๆที่เกี่ยวข้องด้วย ได้แก่ แรงงาน เงิน ทุน เครื่องมือ อุปกรณ์ วัตถุดิบ และสถานที่ เป็นต้น เรื่องที่สี่ การกำหนดแผนกิจกรรมการผลิตหรือการบริการ การกำหนดแผนกิจกรรมการผลิตหรือการบริการหรือการพัฒนาอาชีพ เป็นการกำหนดกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการขยายอาชีพ เช่น ต้องการเปิดร้านการขายข้าวแกงสาขาที่สอง แผนกิจกรรมการบริการควรเริ่มตั้งแต่จัดทำการทำเลที่ตั้ง สอง จัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ ศึกษาเกี่ยวกับเมนูอาหารต่างๆ เปิดร้านอาหาร จัดบริการลูกค้า สิ่งสำคัญสำหรับการขยายอาชีพคือการตัดสินใจ ซึ่งมีแนวทางดังต่อไปนี้ หนึ่ง ตรวจสอบความพร้อมตนเองในสภาพปัจจุบันเกี่ยวกับเงินทุน แรงงาน เครื่องมือ อุปสรรค วัตถุดิบ และสถานที่ รวมถึงผลผลิตหรือบริการ ว่ามีส่วนใดที่สมบูรณ์ สำสำหรับคลิปนี้ เราจะจบไว้เพียงเท่านี้ เราจะมาเรียนต่อในคลิปต่อไป ในครั้งต่อไปเป็นคลิปที่สามในการจัดทำการเรียนการสอนของวิชาพัฒนาอาชีพให้มีความมั่นคง เพื่อเราจะนำไปใช้ในการประกอบอาชีพ หรือการนำไปใช้ในการประโยชน์ต่อการดำรงชีวิต ในครอบครัว ของเราในปัจจุบัน การคลิปการสอนครั้งนี้ขอขอบคุณนักศึกษาที่รับฟังเป็นอย่างดี ครั้งหน้าเจอกันอีกในการคลิปการสอนคลิปที่สามนะครับ ขอสวัสดีครับ